ผมรู้อยู่แล้วครับขอบคุณมากนะครับ ตามสบายเลยจ้าขอบคุณพี่ยุชาเขียวหมดยัง
หรือเราจะไม่สบาย
ยังไม่หมดเลยหนู
มัน แปลกๆเนาะมัน
ขอบคุณชาเขียวจาก แม่นันด้วยนะครับเดี๋ยวมานะครับแว้นไปรับลูกชายที่สนามบอล
หวานได้ดีใช่วันนี้เอาใจลูกๆเลยนะคะ
โอเคครับ พี่จุ๋ม
หวานเอาใจลูกๆเลย
กอดลูกเยอะๆขอบคุณมากครับ เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวมาคุย
นะคะเข้ามาแล้วฝากกดใจด้วยนะ
วันนี้เล่นที่ไหนบอก
วันนี้นะคะเล่นที่สระบุรีหนองแคค่ะวัดบ้านลาดนะคะ ห่างจากเอ่อวน้อยนิดเดียวถึงไหมทุกคนใกล้มาก
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ยัง support
วันนี้สระบุรีนะครับ
นะคะล่าสุดมีน้องทักมาว่าแบบ
อยากเจอวาคิน
ทันไหม
มีเล่นปทุมไหม
ทันอยู่นะคะตอนนี้
ปทุมเหรอ
ก็งานลิเกก็ช่วงนี้ก็
ไม่รู้เลยอ่ะต้องถาม
ใช่สิ้นเดือนเลย
จากวันนี้นะคะเกือบสิ้นเดือนนะเด็กๆจ๋า
เดี๋ยวผมถาม
ถ้าใคร support support ได้นะ
พี่กุ้ง ก่อนนะครับว่าปทุมมีไหมแต่น่าจะมีนะ
ขอกำลังใจนะหน่อยเร็ว
ใช่ สวัสดีค่ะ
น่าจะมีนะครับ
อ่
ต่อไปใค
ปทุม
า
รเติมนะยังคะวันนี้
ได้นางฟ้ามาเล่นด้วย
ไปหรือยังสวัสดีสองร้อย
สนุก
ค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีนะคะ
สวัสดีทุกคนครับ
เติมคุณน้ากันยังวันนี้
พี่ยุถึงยังอ่ะ
หรือยัง
เหลือยางแล้วนะ
พี่ยุ
ใช่เดี๋ยวจะไม่ได้เติม
ถึงเมืองไทยยังครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณของขวัญค่ะ
ใครอ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะไม่เจอหลายเลยนะจ๊ะ
หนูกินยังอ่ะ
เฮ้ยมีมีครับ
ต้องไปเติมแม่ขาแล้วแหละใช่ตาม
ทิ้งวันที่เก้า
ครับ
ตาม
วันที่เก้าเดือนหน้าเราเล่นกำแพงใช่ไหม
ก่อนงานนี้ต้องเติมก่อนก่อนต้องเติมคุณแม่ก่อน
ใช่ป่ะ ไม่รู้อ่ะ
งานมิตรเราปิดแล้วนะจ๊ะ
แล้ววันวันวันที่แปดมี
ใช่แล้ว
เราโอเคแล้วเราครบแล้วคนเรา
ตัดปะ
แปดเหรอ
ครบแล้วทุกคนขอบคุณมากๆ
ตรงเสาร์อาทิตย์
เลิศมาก
เลย
แปด
คนที่ไม่ได้ไปเพราะอะไรว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกนะมันทำไมอ่ะ
จะให้ไป
เขาจะรู้เลยว่ามัน limited มากๆ
ช่วยหน่อยที่ร้าน
อ๋อ
สิ่งที่เราสั่ง
หนูเล่นไหนหนูเล่นไหน
ที่เราสั่งทำมันเป็น
พายุหะครับ
limited มากๆถ้าไม่ได้ไป
พายุหะได้
อด
เดี๋ยวถ้าพี่อยู่บ้านเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ปิดแล้วจริงๆอันนี้เหมือนใจร้าย
ได้ครับ
ไม่ต้องจ่าย
เนาะ
โอ้ยไม่เอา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 
ไม่เอา งั้นไม่ไป
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ใจไม่ดี
อ่า support เพิ่มเติมมานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอก
ได้
วันที่แปดเหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แปดพอเห็นเก้าเล่น
อ่าอ่า
ยังสามารถ
แพง
support ได้เรื่อยๆเลยนะคะ
โอเค
ได้
ได้ห้าพยนะครับ ทีมงานผมนะครับไปแสดงที่วัดสุวรรณารามจรัญสามสิบสองนะครับ
แป๊บนึงหนูขอดูก่อนหนูจะลองพับให้ที เพราะว่าหลายคนถามมาว่าแบบ
เราไปลอยกระทงด้วยกันที่กรุงเทพนะปีนี้ดีใจมากเลยได้ไปลอยกระทงที่กรุงเทพ
ตรงไหนดี ขอบคุณนะคะ
พ่อคิงไม่ได้มาร้องเพลงหรอกวันนี้ผมไม่ได้ไปครับเสียดายมากเลยผมมีงานผมเองไง ผมเล่นอยู่ที่ วัดเปรมประชากร บางปะอิน
เดี๋ยวหนูลองพับอ่าเดี๋ยว
เสียดายมากเลยอ่ะไม่ได้ไป ชอบพ่อคิงแต่งสาว
โอเค
ชอบจริงเหรอ ผมเหมือนไหม ไม่เหมือนนะ
วันนี้ทำผมเป็นไงคะน่ารักปะ
ทำกันเองนะ
โอ้โหผมยังไม่ดังหรอกครับ
ยากนะทำเนี้ยมันโห
ยังไม่ดังหรอก ก็
แล้วเหรอคะลูก
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ให้กำลังใจนะครับ แม่บอกสิบสองไปหาพี่คิง
เตยก็จะใส่ไม่ได้อีก
ไปนี่ที่ไหนก็ได้นะเหมือนกันนะครับ ไปวงเทวันคอมโบก็ได้นะครับเหมือนกัน หรือจะมาดูถ้าอยากดูลิเกก็
เตยแยะเตยโดนแยะ
มาดูผม
เห็นไหมเตยโดนแยะ
แต่ถ้าอยากแบบ
ลูกไป
รำวงก็ไปที่วงเทวันเลยนะครับสนุกแน่
ไม่ใช่ในใน
เชื่อผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต แกล้งตลอดเลยอ่ะ
เราจะต้องมีเราต้อง
เราเรา
ที่ห้าเจอกันนะครับพี่คิงได้เลยครับ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงวัดเปรมงานอะไรไม่รู้ครับงานตักนะเออตักบาตรพระร้อย
พี่เตยจะไปเที่ยว
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงเปลี่ยนเสื้อแป๊บ
ต้องมีอะไรบางอย่าง
แล้วพี่คิงร้องเพลง
แล้วนะคะ งานหางแล้ว
แป๊บนึงนะทุกคน
มาเร็วจังคะยังไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่งผู้หญิงเหมือนวิรดาโอ้ยขอบคุณมากครับ
จริงๆก็ไม่ได้ทำตรงนี้เราแต่ทำไม่ได้ทำกันเองปกติให้ช่างหน้าบ้านทำนะตรงเนี้ยใช่ไหมพี่แพรวพี่แพรว
แป๊บนะครับทุกคน พี่กุ้งเรียก สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ยมาด้วยเหรอสวัสดีครับขอบคุณครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ครับ ครับพี่
ไม่ได้
ไอ้ร้องแล้วพี่ลืม
ดวงใจแม่วงเล็บปอบอีแป้ง
พี่จงน้อมนอบตอบสนองขอตังค์ให้น้องใช้หน่อยสักสองสามหลักหรือสักห้าร้อย
ปอบอีแป้ง
ให้น้องใช้สอยซื้อเหล้า
หาโลกาเลยหา
พี่ร้องอะไรนะ ผมส่งเคยส่งให้พี่อยู่อ่ะ
ใช่ร้อง ร้อง
เอ่อพี่มีโทรศัพท์อีกเครื่องดูในนี้ก็ได้พี่ดูใน YouTube อ่ะ
อ่าแต่ว่า
ก็เรา
อยู่ไหนกรรมการอยู่ไหน
นี่เพื่อนชื่อเรื่อง
อืม
ไหนมาไหนมาเนี่ย
ใช่
พี่แป้งใช่ บอกแล้ว ได้อะได้อะ
อืม
เรื่องอะไรปอบพี่แป้งนี้เลยเหรอชื่อนี้เลยใช่ปะ
ปอบอีแป้ง
ชื่อเรื่องนี้เลยใช่ปะพี่กุ้ง
หรือว่าพี่กุ้งหรือว่าอย่างนี้
ครับ นี่วาคิง
ดวงใจแม่ตอนปอบอีแป้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แป้งละ แป้งวะ
ไอ้แป้งบอกว่าวันนี้จะไม่เอาชุดลิเกมาอยู่แล้ว
ครับโอ้ยขอบคุณครับ ขอบครับนี่นี่ สมาชิกเรามาแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับน้องน้องแต้วมาไหม
มา
อ๋อนี่นี่สวัสดีครับพี่อยู่เนี่ย สวัสดีครับพี่ทาสวัสดีครับ เจอกัน จะเอ๋น้องมา
มีน้อยใจแล้วมีน้อยใจ
นี่วันนี้สนองชอบมาก วันนี้อุ้ยโหไม่น่าเลยอ่ะ
เด็กไม่
ทุกคนรู้ซะแล้วว่าเราเล่นเรื่องสนอง
ให้แล้วนะ
ว่า
อีกสักวันนะ
เดี๋ยวอะไรอยู่โหทำไมเยอะจังอ่ะ
ไงว่าส่งของขวัญเป็นยังไงก็เลยไม่
เยอะอะไรเนี่ย
ใช่ดีดีดี
ก็เลยมาสีเขียวเลย
ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณนะ
ใช่ ค่ะสีเขียวนี่คือของคุณน้าแบบไม่หักใดๆนะลูก แต่ว่าถ้าเราซื้อมันก็จะมีหัก
แต่ว่ารัก สองสาม
อาจารย์ก็เหยียบหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้โอเคก็ได้
นี่รวมพี่ยัง
ยัง
ไฟบ้านเขียวแล้วนะ
ไม่พี่กับพี่กุ้งยัง
คืออะไรนะองค์สีไฟบ้านเขียวแล้วนะพี่เจ
ไม่แพง
คิงเขาถามว่าป้ายไฟมาป่ะ
เอามา
อยู่ไหน
อยู่หลังรถ
อยากเติมน้ำ
เออ
มาแฟนคลับเบอร์บอกน้อยอ้อบัญชีอ้อบัญชี
เอากุญแจรถมา
เออ
อันนี้พี่ดูตรงที่เป็นเลขหนึ่งอ่ะ
วันนี้คุณน้องหมดแรงจริงๆ
แล้วค่ะ
เฮ้ยน้ำอะไรหยดนะบูม
ค่ะอันนี้
สาม
น้ำอะไรอ่ะ เนี่ยหยดจากหลังคาหยดมาตรงเนี้ยเนี่ย
รั่วดิ มันเยอะแหละแต่มองไม่เห็นนะ
โอมบี
ดูที่เป็นเลขหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณสำหรับคุณของขวัญนะคะ
น่ะเห็นไหมเออน้ำอะไรวะน้ำมาจากหลังคาข้างบนหลังคามันรั่ว
น่ะ
คุณไม่ได้น้อยใจค่ะวันนี้คุณ
ระวังไฟระวังไฟ
ยิ้มใหญ่สามพัน
แค่ เอ่อไม่มีแรงนิดนึงเราต้องการ
อ้าวสามพันเหรอ
สามพัน
กำลังใจค่อนข้างหนักพอสมควร
แรงใจเราไม่
เพราะว่า
แรงใจเราวันนี้ไม่ได้
มันมันใกล้ คือปกติสามพันได้แล้ว
ไม่ค่อยมี
ไปข้างนอก
แรงใจวันนี้เรามาถึงแบบ มันก็จะต้องแบบว่า
ลิเกมาครบทุกตัว
ค่ะคนสวยอย่าอ้อนมากเดี๋ยว
นี่
ที่เพิ่มก็มีเพิ่มที่
คนมา
ใช่
คุณแม่
ใช่
แล้ว
จริง
ก็อ้อนก็มีกี่คนแล้ว
ก็มาทั้งหมดที่เหลือคือมา
รู้ว่าอ้อนได้ก็อ้อน
เขามาด้วยกันปะพี่จอ
แต่วันนี้คุณมาไม่แรง
พี่ไง
ช่วย support เยอะๆนะคะวันนี้แรงใจยังมาไม่ไม่ไม่พอ
ใช่ดิก็บอกแล้ว
ออสเตรเลียอย่าไปหยอก
สวัสดีครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ
คิดถึงนะพี่น้อง อยากเติมนี้แล้ว
อ๋อนี่ของน้องบูมครับไม่ใช่ของผม
ขิงมารัวๆเลย
อย่ามาพูดพี่ขิง
เอา ลงทะเบียนหรือยัง
เออ เอาปิดแล้วด้วยพี่ขิงไม่รักคุณแม่แล้ว
ไอ้นี่มีมีค่าซ่อมอะไรไหม
นะคุณแม่หมายหัวไว้เลย
ยังไม่มีค่าซ่อม
แม่หมายหัวเลยคนนี้ไม่รักเราคนนี้ไม่รักเราคนนี้ไม่รักเราเนี่ย
อันนี้มีค่าถ่านแค่รูปให้ค่าน้ำมันอาร์ตยังไม่มี จ๊อบยังไม่ได้ส่งเบิก
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้คือเสียงที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ไม่ใช่เสียง
ยังไม่ได้ส่ง
เขามาด้วยกัน
สองมันจะเสียงแบบ
บอกแล้วบอกให้พี่คุย
ค่ะ สวยมากค่ะน่านเปิดเลยค่ะเปิดอีกรอบเลย
อยาก
ไม่ทันหรอกอุ้ยขอบคุณน้องอ๋อน้อง
อ่ายิ้มใหญ่สามพัน
โอ้น้องมีขอบคุณค่ะลูก
ยิ้มใหญ่อะ
เมื่อคืนนั่งกินนี่ไอ้นี่อยู่มากะลองเขาอยู่
มากาลอง อะไร
อร่อยมากเลยค่ะ
น้องถามว่าคุณอากินหมดยัง
เหลืออีกอันหนึ่งไม่กินไปคิดถึงไปคิดถึงกินวันละอัน
อ๋อจะได้กิน
คิดถึงทุกวัน
ถ้างั้นต้องกินทีละนิด
ใช่
จนกว่าจะเจอ
ก็พยายามไม่กินให้หมดไงได้คิดถึงทุกวัน
ใช่
คิงไม่ไอ้นี่เหรอ
แต่อันแรกอร่อยสุดเพราะว่าอันต่อมามันจะเป็นพวกมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปรี้ยวๆ
คิง ป้ายอ่ะ น้ำมันหยดใช่ไหมน่ะ
ก็ไม่เอา
แต่ว่าอันแรกที่น้ากินอ่ะ
อยู่ในรถ
มันเป็นชีสนะเนาะ
ไพรเวท ไม่
เขา
อร่อย
มันเป็นใช่
จะเอาเอาแล้วนะ
อร่อยมาก
มันตัดกันเนาะเปรี้ยว
ดูสด
เปรี้ยวๆก็
เนี่ยเนี่ย
ไปที่บ้านฟ้าเลยครับ
อร่อยแต่ว่าไม่ไม่เท่าอันแรกที่กิน
ไปที่บ้านฟ้าเลยครับ
support นะคะ
แล้วพิมพ์ว่า
น่ารักที่สุดเลยบ้านเรานี่เป็นไง
ลิเกกุ้งสุธิราชวิรดาวงศ์เทวัญ
บ้านเราเป็นไง
บ้านเราไม่เคยน้อยหน้าใคร
ไม่เคยไม่ผิดหวังเลยที่มีบ้านเช่นหนึ่งค่ะ
ใช่เอาจริงไม่อายใครเลยนะตั้งแต่มีบ้านมาบ้านเรามันปลื้มมาก
สวัสดีครับทุกคนเมาอีกแล้ววันนี้เสียดายจังวันนี้
ฟุ้งฟิ้งนะคิดถึงนะบอกดิ
เสียดายอะไรน้องแต้วน้องแต้วต้องมา
ดูหน้าดิ
พี่แอบถามพี่วันแล้ว
บอกก่อนคิดถึงนะบอกก่อนบอกสิให้บอกคำว่าคิดถึงนะจะได้ฮึบ
ว่าน้องแต้วมา ถ้าไม่มาถือว่าพลาดมากนะวันนี้
เออฮึบเลย
จะฮึบฟุ้งฟิ้งบอกคิดถึงนะก่อนเร็ว
ยืนหนึ่งเสมอใช่ค่ะคิดถึงนามากๆค่ะเออฮึบ
ข้างหลัง
ฮึบ
นลีดขาวใช่ครับผมข้างหลังนลีดครับ
โอ้ยอุ้ยแต่ว่าไปใจจะไปห้าหมื่นแล้ว เรามันเลิศจังเลย สวัสดีค่ะขอบคุณของขวัญนะคะพี่สร้อยกับน้องโอซี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะหลั่งไหลเนาะขอบคุณนะคะ
อะไรขอบคุณ
วันนี้ถ้า support วันนี้มาก็อีกทีนู้นเลย
ห่างแล้วนะ สิ้นเดือนเลยนะ
<laughs> เด็กๆค่ะนู้นเลย
นู่นอ่ะไม่บอกว่านู่นไหนนะแต่นู่นอ่ะสิ้นเดือนอ่ะ อุ้ยหลายหลายอาทิตย์อยู่นะ
สนองเมาอีกแล้วไม่ไม่ไป
เพราะว่าอันนี้ต้นเดือน
นี้เนาะหน้าตาเนาะ
ได้ไงสุดยอดครับน้องแต้วขอบคุณ
ใช
หน้าตาบ้านเรา
น้องแต้วมากนะครับ
บ้านเรา
วันนี้กลับบ้าน อยากเจอน้องวากินจัง
เออบ้านเรา
บ้านเราก็ไม่ไปทำให้น้าผิดหวังเนาะ
อุตรดิตถ์โอ้อุตรดิตถ์เลยไกลอ่ะ
ขอบคุณของขวัญค่ะพี่โชนพี่เสกพี่จิ้งหรีดสวยมาก
อยากไปเล่นเหมือนกันนะอุตรดิตถ์
สวัสดีน้ำมนต์
น้ำมนต์มาหรือเปล่าคะวันนี้มาป่ะเนี่ยเออไม่รู้เลยน้องมาไหม
อยากไปเล่นที่แบบจังหวัดที่แบบ ไม่เคยไปอะไรเงี้ย
มากันหรือเปล่าคะ
ใช่เด็กๆถึงหรือยังไอหยองบอกว่าสดตาตึ้ง
อ๋อไม่ได้สิ
อันนี้อันนี้
หยองเราใกล้จะเจอกันแล้วใช่ไหมลูก
โอ้โหหยองรู้สึก
หยอง หยอง หยองคิดถึงแล้วอ่ะ
สวัสดี
แรงใจ
เธอ
ครับ
จริงๆนะคะ
ต้องฝัดข้าวให้ฉันดู
คุยกันเองกันก่อนนะคุยกันไป
หยอง อ๋อ
น้องแบมแบมหายหรือยังน้องแบมแบม
น้องอันเหรอลูก
หายหรือยังครับ
ใช่ค่ะ support มาต่อ support
แอบไปเที่ยวบางแสนกันนะทุกคน
กำลังใจน้อง
น้องอันขอบคุณนะลูก
รู้นะรู้นะ
ตอนนี้เริ่มมีแรงแล้ว
จดไว้แล้วนะจดอยู่ในบันบันทึกอยู่นะ
แม่อยากกระพริบตาบ่อยค่ะหนาวอ๋อมันปุ๊บปุ๊บเหรอ
ใช่ นี่แหละเล่นลิเกแบบนี้ประมาณนี้ลูกเอ้ย
ใช่ค่ะอันนี้คือหน้าแบบว่าทุกวันตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ไม่ได้แต่งนะคะ
หายแล้วครับ
อันนี้ตื่นมาแล้วสวยเลยพี่มนต์มันเล็กเกินอ่ะจากแก๊งฮอปมันเล็กไปปะ
อยากไปติดขอบเวที วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับยี่สิบเจ็ด
สวัสดีค่ะพี่การคุณจิ้งหรีดสวยจังเลยค่ะพี่ก
ยี่สิบเจ็ดเราเล่นชลบุรี
คุณกา
าร
คนไปอะค่ะ
นะคิดถึง
มีแต่คนบอกว่าพอนะเรียก
ใครไปมั่ง
มันดูแบบว่า เหินอ่ะ
โอ้เรียบร้อยอ่ะ
แล้ว
ใครไปอ่ะพี่
เรียบร้อย
มีหลักฐานนะมีรูปนะเ
ไอเตย
เออเรียบร้อย
ห็นอยู่นะ
ไอ้เตยกับแตมพอกัน
ตายคู่ ขอบคุณค่ะพี่นาสวัสดี
ห้ามนะ
น้องใบเฟิร์นบอกว่าสวัสดีค่ะรักพี่สาวทุกคนด้วยได้ไหมคะ
อย่าเอาตาไปจ้อง ใคร
ได้ค่ะมีแต่ขอบคุณเนาะ
จำไว
ค่ะทุกคน้ค่ะตอนนี้ยังสามารถ
นะคน
support คณะสีเสียงด้านบนได้อยู่นะคะถ้าใครไม่รู้ว่าสีเสียงคืออะไรทักหาหนูได้เลย
ดี
สวัสดีค่ะอ่า เฮ้ยแต่วันนี้ขึ้นลำดับอยู่นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณไอ
หากมี
แต่ไอเหรอ
ใจช่วยยัง
จะต้องแพ็คคู่กับเชอร์แตมก็คือตายคู่
วันนี้ร้องเพลงอะไรเดี๋ยวดูเลยครับเดี๋ยวดูในไลฟ์นะ
เห็นคุณไอมาไลฟ์อยู่
ทั้งหมดทั้งพี่ทั้งพี่กุ้งอะไรทั้งหมดอ่ะ
คิดถึงนะคะอยู่ไหนนะคุณ
จริงอ่ะ แม่ไม่ปรึกษา
แต่เรา
เหลือ
ทีเนี้ยมันจะลากยาวแล้วทีเนี้ยจะมา
ไอค่ะ
มาบิดที่หลังอะยากละ
ใช่เหลือ
ได้อยู่นะคะวันนี้
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวหน้า
จริงอ่ะ
สุดบอกเลยที่สุด
งานจะต้องคุย
พี่ซูว่าวันนี้
ว่าครบ
มัน
แล้ว
นะคะ
ที่จริงมันไม่ได้มันต้องคุยก่อนเลยเพราะว่า
หมดแรง ต้องการแรงใจในการดันขึ้นเวที
เพราะหนูคุยกับเขาแล้วเพราะปกติตอนแรกอะไอ้นี่มันบอกเท่านี้
ขนมพิงคิดถึงแล
ไม่มีเหรอ
มันบอก
้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันบอกสิบเจ็ดตอนแรกมันบอกสิบเจ็ด
คิดถึงนะคะ
แม่ตาหวานค่ะพี่ตาหว
คือ
ฉ่ำอะฉ่ำอะวันเนี้ย
าน ฉ่ำโหจะสิ
ใช่ มัน
เขาเมา
ฉ่ำ
ไปไปเลย
มัน
ดีค่ะอ่ะทุกคนค่ะใครที่ support มานะอย่าลืมส่งมาให้หนูนะ
เข้าใจเขาจะไปเองไงเขาไปคนเดียว ไม่เขามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงชื่อให้ด้วยนะคะใครที่ support นะคะ
จะได้รู้ ใช่
ด้วยกันจะได้มีรายได้
ฮะ
ที่ไหน
เข้าใจพูด
ที่ไหน
ไอ้ปัง
สู
ก็เมื่อนาน
พรุ่งนี้แสดง
ก็บอกเลยให้ให้พี่คุย
เชิงผ้า
ต้องให้พี่คุย
ใช่ค่ะก็คือวันนี้นะคะแล้วก็ยาวเลย
เนี่ยทีเนี้ยทีเนี้ยใครจะไปใครจะ
สิ้นเดือน จะอีกถึงสิ้นเดือนเลย
ไม่ได้แล้ว
แล้วเราจะกระซิบกันแบบไหน
มันทับกันเอาอันนี้
เก่งใจ
ของนี่ก็เราก็เลยต้องกระซิบ
รุ่นมาไม่รู้หรอก ผมรู้รู้เข้าใจวิชาแต่ว่า
เกรงใจคุณแม่ด้วย
มันก็แค่ใช้ได้แค่เรื่องเดียว
ไม่ต้องแกะ
ใช่ไหม
อ๋อแม่อ๋อแม่แก่แล้วไม่เสร็จหรอหยุด
พี่บอกแล้ว เขาไม่รู้เรื่อง
วีนแล้วหนึ่ง
ใจเย็น
คือมันไม่ชัดเจนไงทีเนี้ยใคร
วีนแล้วหนึ่งเห็นไหมอารมณ์อารมณ์ขึ้นล่องมากวันนี้
ทำเล็บให้ยัง
บูครับบอก
เสียงต่างจากคุยกับหนูมากตอคุณแม่
ไม่รู้หนูไม่รู้
ใช่
จำหลัดสวยชาว
ป้าเขาบอกเดี๋ยวหน้างาน
จำหลัด
จำหลัดแต่งงาน
จำหลัดคือใครวะ
ก็จะไปคุยกับเขา
หยุดเลยหยุด
ไม่
ช่วยมีคนขอเสียงหยุด
หยุด
บูม
มันแกะไม่ได้อะพี่ตาตอ
สามยิ้มยัง
มันแกะไม่ได้อ่ะ
กระต๊อบ
เฮ้ยมันทำยังไงอ่ะ
คิดถึงกระต๊อบแล้ว
ทำใจนะคะมีแม่
เล่นเรื่องเมืองยักษ์
ร้องคิวไหน
เล่นเหมือนยักษ์หน่อยให้ห้า
จำไม่ได้ว่าคิวไหนแต่รู้ว่าไม่ใช่คิวแรก
เมืองยักษ์ให้นางสาว
โอ้ยอยากจะกลัวคิวแรก คือไม่ทันเลย
คืออะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะชอบรอยยิ้มนี้มากใช่ค่ะ
หน่วยสิ ให้ห้าล้านเหรอ
เราต้องยิ้มเยอะๆขอบคุณคุณนาย
จริงไหมฮะงั้นผมเล่นให้นะแต่แต่มัดจำให้ผมก่อนนะ
พี่เคโรวันนี้มาหรือเปล่าถ้าไม่ได้มา
สามสองล้าน
ใกล้บ้านเขาแล้วนี่
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย
มาเล่นเหรออ๋อ
ใกล้บ้านใช่
จริงไหมเนี่ย
ใกล้บ้านมาหรือเปล่าถ้าพี่เคโรไม่ได้มาสามารถ support คนได้นะจ๊ะ
เล่นเรื่องเมืองยักษ์เหมือนยักษ์ให้หน่อยให้ห้าล้านเล่นเมืองยักษ์ให้ให้นางสาวยักษ์
อยากได้ใจมาก ใจมาก
จริงไหมฮะเนี่ย
วันนี้ต้องการแรงใจในการดัน
คุณกนกวัน มาหลายเม้นแล้วพ่อ พ่อคิงหล่อจัง
ที่สุด
จริงไหมฮะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย
จะพูดจะ
เกินอ่ะแก
จะบอกยังไงดีว่าที่บ้านเรามันบ้านเราน่ารักมากอ่ะ
เอ่อเดี๋ยวมัดจำให้ผมหน่อยจริงดิจริงเหรอฮะ
นะ เอ่อ
เออใครช่วยส่งเลขบัญชีให้หน่อยได้ไหมครับ
กำลังนึกอยู่
เลขเลขบัญชีผมอะ <laughs> ช่วยพิมพ์ไปหน่อยได้ไหม
น่ารักใช่พี่น้องทีมก็ support มาขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะนางยักษ์
สวัสดีค่ะคิดถึงแหวน
คือเป็นตัวนางยักษ์ใช่ไหมฮะ
ยังมีเวลาอยู่นะคะ
คิดถึงแหวนเงินงามคิดถึงค่ะพี่น้อง พี่น้องป่วยวันนี้
จริงดิโอเคครับ
ไม่มาใช่ปะ เห็นว่า
ห้าล้านโอ้โห
มาปะ มาไหม
สุดยอดมากๆเลยนี่ผมจะรับงาน
ได้สมาชิกใหม่
ขอบคุณเออเมื่อวาน
อันนี้คือเพิ่งเข้าบ้าน
ห้าล้านโอเคเลยครับ
เมื่อวานมีคนเข้ามาใหม่หลายคนมากๆเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะลองมาอยู่บ้านเราจะอบอุ่นนะคะ
อ่ะใครช่วย พิมพ์
ค่ะตอนนี้
เอ
คลอดลูก่แบบถี่อยู่
อ บัญ
ช่วงนี้
เก่งมาก
บัญชีผมได้ไหม
คลอดลูกแบบ
ให้พี่เขาหน่อยพี่เขาจะได้ รู้นะ
หนูเองอ๋อ
ไหนคะ
แบบนี้รับงานละครได้ใช่ไหม
เนย
น้องเนยเออใช่ใช่ใช่น้องเนย
แบบนี้รับงานเล่นละครได้ใช่ไหมครับ <laughs> ให้ผู้คนเลยเป็นนางยักษ์ให้หมดเลยให้มีผู้คน
ค่ะ
เลยเป็นนาง นางยักษ์ให้หมดเลยคืออะไรฮะ
นะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเนาะก็เดี๋ยวจะขึ้นแล้วจะถึง
นี่เล่นมุกปะเนี่ย <laughs> ผมงงแล้วนะเนี่ย
ติ้งเราปิดไปแล้วใช่ไหมคะแต่เรามีเซอร์ไพรส์
เป็นนางยักษ์แล้วเว้ย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ มัน
คืออยาก
เป็นนางยักษ์ขอเป็น
อยากพูดแล้วอะแต่แบบ
อันนี้แล้วกัน
คนที่ได้ไปอะเซอร์ไพรส์มาก
อะไรนะเรื่องสุนทรภู่แล้วกันครับเดี๋ยวผมเป็นนางยักษ์เอง
ใครที่ไม่ได้มานะคะบอกเลยว่า
อ่ะใครช่วยส่งเลขบัญชีให้พี่เขาหน่อย
ไม่รู้จะพูดว่าแบบใด
ๆพลาดแล้วเพราะว่า
ของบางอย่างก็เป็น limited ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ที่ไม่มีที่ไหน
ไม่มีไม่มีค่ะ
มีที่นี่ที่เดียว
ถูกต้องครับ
มีที่นี่แล้วก็คือมีแค่ในงานนี้ด้วย
ผีเสื้อสมุทรเออเดี๋ยวผมเป็นผีเสื้อสมุทรเอง
ใช่ค่ะมีแค่ในงานนี้
เอาวะ
ไอ้เซอร์ไพรส์อะไรไม่
รับงานงานเดียว
บอก
รวยเลย
ว่าเซอร์ไพรส์คือแม่บอก องุ่นจะให้มาที่รักเอาครับ สวัสดีค่ะพี่ขิงก็พี่ขิงไม่ลงอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่เบนขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับอะไรนะคะ
ไม่อยู่แล้วใคร
ไปไหนอะไปไหนอะ
เติมน้ำตกไหมใช่เติมน้ำหรือยังวันนี้โดนตกแล้วส่งคุณน้าไปเติมไฟ
ฝนตกเหรอหล่อจังครับ
ทุกคนอย่าพิมพ์ซ้ำนะ
เอออย่าซ้ำบ่อยนะ
เห็นแล้วอย่าซ้ำบ่อยนะ
ถ้าอ่านแล้วอย่าซ้ำนะ
ใช่เพราะว่าถ้าซ้ำมามัน
ไปไหนอะอยู่ก่อนสิ
พี่เตยต้องบอกนะ
ว่าทุกคน
ที่พี่เตยไม่อ่านนะเพราะมันซ้ำนะลูก
ใช่ค่ะ
ไปไหน ไม่ให้ไป
เติมใจ ใช่เติมใจ
ไม่ให้ไป
ขอร้อง ขอร้องนะ น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะน้องเมย์ขอเอาเขาเอารูปน้าไปตั้งหน้าจอ
อีกคนแล้วที่ทำแบบ
กำลังไปฮะแสดงกี่โมง
กลับไปตั้งก่อนแป๊บ กลับไปตั้งก่อน
หัวหน้าพี่เดชสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
เหตุสุดวิสัย
มีหมูแฮมคนเดียวสั่งลาลงเลยนะ
พี่อาร์ตด้วยอ่าได้ได้
ใช่ของแม่ของแม่แล้วพอดีอ่า
เลิศมากพ
จริงๆอ่ะไปขึ้นให้เขาว่าตีสอง
พลอยพลอยบอกว่าเดี๋ยวพลอยพลอย
อ๋อ
วันนี้มันเป็นวันครบรอบวันเกิดร้าน
เซอร์ไพรส์กลับค่ะ คือพลอยที่จะ
ได้ได้
และทีนี้
มาตอนเลิกงาน
ที่ไหนอะ
สอง
โฟกพระนคร
ก็แล้วแต่
อ๋อ
แล้วทีนี้ทำไปทำมา
ขอบคุณนะคะ
เด็กเออพี่ในร้านอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะน้องขิงน้องเอิญนะคะขอบคุณนะค
เขาก็ มันเหมือนแบบมันติดหวัดติดไข้กันอ่ะแล้ว
ได้
ะ
ป่วย
ได้ครับได้
แล้วเนี่ยข้อความส่งมาจะให้ไปเลย
ทุกคนเป็นที่รัก
อ๋อ
จะให้ไป
ของเราทุกคนเลยค่ะใน
ได้ได้
ไปเลย
เป็นที่รักของเราทุกคนเลย
ไปเลยมาได้ไหมไม่ได้ไหมแล้วบอกว่าแฮมบอกเขาไปเลยว่าหนูขอไปดูหน้างานตรงนี้ก่อน แต่จะไปให้ไวที่สุดเพราะว่า
เราจะกำลัง
ได้ได้ครับ
เราต้องรับผิดชอบงานที่เรารับไว้ก่อน
เนี่ย
ไม่มีปัญหา
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่คิวอ่ะ
ครับได้
ตีห้านะ
แต่คิวที่เราให้เขาไปอ่ะคือตีสองไปขึ้นให้เขา
อ๋อได้ได้
ไปให้คิวแฮมจริงๆอ่ะคือตีสอง
รอบนี้ใครส่งปลาลงมา
แล้วทีนี้อันเนี้ยมันเหตุเป็นเป็น
ได้ครับ
ใช่
อย่างนี้เราก็เลยบอกว่าขอมาตรงนี้ก่อน
แต่ไม่มีใครส่งปลาลง
ครับได้ได้
แต่แม่บอกว่าให้เคี่ยวก่อนค่อยไป
ลอยเลย
เรารู้เออขอบคุณค่ะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะคุณน้าเราขอเมานิดนึงคุณน้ากำลังจะขึ้นตีสี่ทุกคน
สวัสดีครับ ทุกคนไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอ่ะพี่เขา
เฮ้ย
โอนให้มาสองล้านหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ฝนตกเหรออุ้ย
แป๊บนึงหนูขอดูก่อน สวัสดี
ฝนตกอ่ะทุกคนตายแล้วตายแล้ว
อยากไปเติมมีแล้วพี่ขิงไม่ต้องพูดเลยพี่ขิง
ตกหนักไหม
เม็ดใหญ่ ยอดไลค์ก็ขึ้นแล้วนะเนี่ย
วันนี้ร้องกี่เพลงสองเพลงครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
แต่เป็นแค่ห้าร้อยเองนะอ่ะจริงเหรอไม่รู้เลยอะ
บางงาน
ทุกคน
ฝนตกเหรอ
ตอนนี้กำลังจะขึ้น
น่าจะตกนะตกใช่ไหมพี่วัน
คือขึ้นแต่ยังขึ้นแต่ยังไม่ติดอันดับคือยังจะสามารถ
หล่อมากวันนี้โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่ คน น้ำขึ้นสิบสี่หน่อยได้ป่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะ
สนองฝนตกอีกแล้ว
โลมากับเธอก็คือ
เออเล่นเรื่องนี้ฝนตกทุกทีอะ
ค่ะ ค่ะ
การ
เพราะมันเล็กอะหนูเห็นอะไรฟ้าฟ้า
เดี๋ยวก็หยุดนะ
คุณแพรบอกว่าแล้วโดนบล็อกส่งอีกเลยก่อนโถ
ออมสินลูกแม่
ฝนตกอ่ะทุกคน
ทำหน้าที่แทน
ออมสินลูกแม่แม่แม่ตะโกนเรียกออมสิน
โถพี่
สนองเมาฝน
แล้ว
ส่งให้คุณแพรหน่อยสิ
จะไปกวนใจ
เตยแกให้ฉันรู้อีกแล้ว
วันนี้ตั้งใจไปกวนจิตเพราะไม่สนิทกับไอ้เน
ออมสินเดินทางครับ สวัสดีค่ะน้องเนท
สวัสดีน้องเนทจ้า
โอ้
ครับได้นะ
มีแต่คนจะส่งให้ มีแต่คนจะส่งให้
สวมบทร้ายไปเกเรไปเกเร
นาเตย
ถ้ามันโมเมต้องมวย
ได้จ้ะลูกได้ฝนตกเหรอ
ในเมืองสระบุรีไม่ตก พี่สนองเขาก็เมาน่ารักเกินสู้น้องคิงทุกคน
คุณน้าไม่ได้บ่น
ขอบคุณมากครับ
ใครว่า
ตอนนี้
ป้าห้าล้านไป
ฝนตกเหรอลูก
เตรียมก็
ไหนแล้ว
เดี๋ยวก็หยุดเนาะ
โปรยปลายลงมานะครับ
เออป้าห้าล้านไปไหนแล้วเนี่ยพี่
น่าจะตกอ่ะ
ที่ท่านนะครับตรงนี้เดียวหนึ่งร้อย
เรียกพี่ดีกว่า
เอาแต่น่าจะตกให้ก็ตกซะหน่อย
บาทหรือว่าทำบุญ
ขอบคุณนะครับทุกคน
ทอดกฐินกับทางวัดนะครับ
ว่าไงพ่อมึง
อ๋อเรียกกัน
หรือว่าจะทำเก้าอี้ด้านหน้าเป็น
เออใช่
วีไอ
พ่อ
พี
สนอง
มึง
ก็ห้าร้อยบาทได้
น้องคิงเล่นสมบทบาท
เอ็นดูพี่หญิงมาก
สามคนด้วยกัน
กับบทร้ายได้ใจโอ้ขอบคุณมากครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ตอนไหนมี
ขอบคุณทุกคนนะครับโอ้ฝนตกอีกแล้ววันนี้เล่นกลางฝนอีกแล้ว
เหมาะ นั่งหลบฝนได้ก็
เฮ้ยไม่ขึ้นเลย
วันนี้แสดงที่
นั้นนะครับหลบฝนแล้ว
ขอบคุณปา
สระบุรีครับ
ก็ชมการแสดง
โลมาหนึ่งตัว
วัด
ไปเรื่อยๆ
ใครอ่ะ
บ้านลาด
นะครับ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปเลิศ
นั่นก็มีการแสดงจากทีมงานของวิชัยนวงศ์ทีมงานกุ้งสุธิราช
ลูกแม่ ลูกแม่ไม่เคยทำให้แม่ไม่ไม่เคยทำแม่
ในการเพลงที่โนติขาววงเทในช่วงนี้นะครับ
ลูกแม่ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังลูกพ่อของแม่
เราจะได้ส่งมอบศิลปินฝ่าย
เลิศ
อุ้ย
นาง
มาแล้ว
ทุกคน
ออกสู่ได้
เห็นไหม
จะ
ฤดูกาลแสดง
ปาโลมาหนึ่ง
เล่นแล้วอะ
นะครับการไร่รำทำการถวายมือในการ
ตัวติดอันดับแล้วครับ มีใคร
จะ
รับ
support
เล่นแล้วอะ
เปิดสถานที่และมีการแสดง
อีกไหมคะลูก
มีครับมีโดม
ณ
ลูกฉันนี่แบบ
ครับ
บัดนี้
เงียบๆมาตึ้มตึ้มตึ้มเห็นไหมลูกฉัน
เป็นต้นไป
แต่ทุก
ครับ
ลูกฉัน
แต่คนดูอะสิ
พ่อน
หัวหน้าของทำดีเขาบอก
เล่นแล้ว
ให้พี่วันไปปักตะไคร้
คนค่ะตอนนี้
ใกล้บ้านเลยมาได้เลยครับ
ค่ะ
ได้มาเที่ยวไหม
อย่าเพิ่งลงไลน์นะเดี๋ยวเรา
สามารถ support ใช่
ปรบมือสัก
จะรอแล้วค่อยลงเนาะ
เดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะทุกคน
ครั้งเป็นกำลังใจ
ค่ะใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทีมงานของทีมงานครับ
คน
แป๊บนึงนะฝน โอ้ยอะไรเข้าตา โอ้ยอะไรเข้าตา มีปะ
ขอทิชชู่หน่อยพี่บอล
มีปะเนี่ย
มีอะดิ
เออ
สำลีต้องชุบน้ำหน่อยมันเจ็บ
สาธุสาธุสาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ทีมงานของทวีชัยณรงค์วงศ์ทีมงานก้องสุธิราช พร้อมด้วยวิรดาวงศ์เทวันจิ้งหรีดขาววงศ์เทวันครับ ขอส่งมอบศิลปินฝ่ายนางออกสู่
อะไรอ่ะ
การแสดง
แมลง
เป็นการได้นำทำการถวายมือเป็นการเคารพต่อสถานที่
ออกแล้ว
โอ้โหยังไม่ออกเลยหลบอยู่นั่นแหละ
แด่พระภูมิเจ้าที่ พระภูมิเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา เทวะรักที่ปกปักรักษา
ไม่ใช่หรอกมั้งไฟเปล่า
หลวงพ่อในอุโบสถในพระวิหาร
มันมีไฟด้วยนะ
ออกยัง
โปรดจงรับรู้ว่าด้วยบัดนี้
มันมี
ออกแล้วมั้ง
ทีมงานได้ส่งมอบศิลปินฝ่ายนางออกไปได้นำทำการถวายมือเป็นการ
ฝุ่น
คุยกัน
เคารพและเป็นการขอขมาลาโทษ
สวัสดีค่ะอ่าอ่าอ่าเอาแล้ว
แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โปรดณสถานที่นี้
จ๋า สเปรย์อยู่ในกระเป๋าอ่ะหนูวางให้แล้วไม่เหรอ
โปรดจงอำนวยให้กับทีมงานของเราเดินทางไปเหนือมาใต้
อยู่ไหน
การแสดงทุกจังหวัดเดินทางปลอดภัย
อ้าว
ทุกเส้นทางและแผ่นดินของหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดบ้านลาดแห่งนี้
มีปะไม่มีไงเจ๊ เดี๋ยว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 
รวมทั้งอำนวยอวยพรให้กับครอบครัว ของท่านเจ้าภาพในวันนี้คุณสุวดีคุณอาทิตยาห้อยฟ้าพร้อมบุตรธิดาครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ ดอมพอสิงโตอ่ะแม่ของดอมพี่คิง
แล้วก็น้องส้มโต๊ะจีน
เอาให้มากินเอาสองมากิน
อาวาคินไหนละ
สระบุรีด้วย นะครับ
วาคินมาหาคุณยายก่อนเร็วๆ
นี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และอำนวยให้กับคณะกรรมการทุกท่าน
นะพูดมาพูดดีๆพูดดีๆมางี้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 
จงมีพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่จน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายนี่ สวัสดีครับ
ขอให้รวยรวยรวยตลอดไปครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเรียกว่าคินจะจีนนะคะคุณยายจะจีนว่าคินแล้วก็
ขอบคุณอีกครั้งกับคณะ ติดต่อการแสดงคืนนี้เป็นงาน
สวัสดีครับไม่มาหาวาคินหรอครับถามสิ
กฐินสามัคคีนะครับท่านเจ้าภาพคุณสุวดีคุณอาทิตยาห้อยฟ้าพร้อมบุตรธิดา
ดูกลับกล้องยังไงวะบูมอ่ะดูลุงกุ้งไปก่อน
น้องส้มโต๊ะจีนสระบุรีครับร่วมเป็นเจ้าภาพติดต่อการแสดงการทำการแสดงในวันนี้นะครับ
โน มาโนมาโน
ขอบคุณทุกฝ่ายที่
ไปไปก่อน
ไลฟ์ไปแล้วไลฟ์ไม่เป็น
แสดง
อ่ะดูลุงไปก่อน
วันนี้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ได้ดูการแสดงแล้วก็
ดำสิงโต
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน จากการไลฟ์สด คลิปในสตูดิโอนะครับ
อันนี้เจ๊เมย์ค่ะเจ๊เมย์แต่ง
ไลฟ์สดให้กับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน
แต่งหน้าทำผมให้ลุงค่ะ
ได้ชมการแสดงกันแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ได้ดูการแสดงก็ชมกันใกล้ชิดบนผืนมีการแสดงกับ
ว้ามาแต่งตัวเลยว้า
วงเทวันกุ้งสุธิราชที่ในคราวหน้าครับในวันนี้นะครับ
ฝนตกหนาเม็ดเลย สวัสดีครับทุกคน แป๊บนึงนะแป๊บนึง
วันนี้ฟ้าฝน
ฝนตกฝนตก
ธรรมบทฝากพรให้กับพวกเราได้ มีความสุขความเจริญ แล้วก็จะได้ร่ำรวยร่ำรวยวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ขอให้ถูกหวยทุกท่าน นะครับใครถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หาลิเกกุ้งมาทำการแสดงนะครับบอกหลวงพ่อไว้เลยนะ
สวัสดีนะครับ
ขออนุญาตลวนลามนะคะ
สักครู่เลย
เราเป็นคนแบบนี้เองอ่ะเรานิสัยแบบนี้ตั้งนานแล้วอ่ะ ต้องไม่ลวนลามนะคะ
ผลงานการแสดงข
มีอยู่นิดเดียวแล้วเราเนี่ย
ทีมงานของที่จักรดนตรี
สวัสดีค่ะน้องพี
ในงานของท่านได้ติดต่อครับ
เองสวัสดี
มันเป็นธรรมเนียมของน้องถูก
ท่านวัดจากเจริญสังเวยเกียรตินา
ใช่ บ้านเราค่ะ
อยู่แล้วใช่ปะ
วันนี้การแสดงก็ทั้งการแสดงผสมการแสดงลิเกทุกเรื่องสองเรื่องกับการแสดง
ทำไม
ตอนนี้มันจะหลุดไหม
ควรจะหลุดไหม
การได้นำทำการถวายมือเป็นการเคารพกับสถานที่ที่การแสดงครับ
ไข่ที่แม่ต้องการค่ะขออนุญาตพบบริการนะคะ
จากทีมงานแสดงก็
อารมณ์ดี
จบลงตามลำดับ
หนูจะพยายามคิดถึงการจู่โจมนะคะ
ปรบมืออีกสักครั้งเป็นกำลังใจครับท่าน
เลยกระเป๋า
และช่วงลำดับต่อจากนี้ไป
กระเป๋าที่มันเป็นแบบ
ขอเชิญวงดนตรีปี่พาทย์ของ
เปล่าๆอ่ะ
ไม่ใช่อะมันใส่พวก
พิทิศศรีเมืองลงว่าณโอกาสนี้เป็นต้นไปพร้อมว่า
หลายๆอย่าง อ่าใช่
กระเป๋าดำแล้วคือมีกี่ดำ
อยากได้โบ
มาตรฐานลิเกไทยแสดงคอนเสิร์ต
ไม่มี
วิเทวจะเป็นเรื่องแห่งความสนุกท่านผู้ชมตั้งแต่
สวัสดีครับทุกคน สู้ๆนะครับ ขอให้ฝนหยุดไวๆ
วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ
ฝนหยุดแล้วฝนไม่โอ้โหหนักเลยอ่ะตอนเนี้ยหนาเม็ดเลยอ่ะ
เฮ้ ฮัทชา แสดงนะจ๊ะ
ทุกคนไปดูที่บ้านฟ้ากันได้เลยนะ
สายพร้อมด้วยพระเอกวาคินวงศ์เทวัญก็มานะจ๊ะ
ตอนนี้ไลฟ์แล้วนะ ตาเจ็บไหมแสบๆอะครับพี่ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอ ทำงานก่อนนะครับทุกคน